ระบบมีสองระบบนะครับ ระบบคือแก้ว
ค่ะได้แล้ว
กับขวดเล็กนะครับ ถือไว้แล้วก็ยื่นเข้าไป
แจ๊ดเปิดน้ำอ่าเปิดน้ำไว้เลยเออ
น้ำไหลจากแก้วใส่ขวดเล็ก แล้วก็ดึงลงมาหน่อยก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าดึงออกมาปุ๊บน้ำมันจะขัง
แจ๊ด ตอนนี้เครื่องที่ยี่สิบแปดของเราได้รับการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะอาสาธิตการเปิดน้ำหน่อยนี้
เดี๋ยวรอครับ ครับผมกดปุ่มเดียวนะครับปุ่มเขียวกดจนกว่าน้ำจะไหล
ค่ะเปิดน้ำทิ้งเลยจ้ะแจ๊ดน้ำไหลแล้วค่ะ
ค่อยปล่อยมือนะครับ
อ่าเปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งปิดอ่าเปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ
แต่ถ้ามันจะเต็มแล้วเราก็กดอีกรอบครับ
ค่ะ
กดจนกว่าน้ำจะหยุดครับ
เนี่ยค่ะน้ำไหลแล้วนะคะที่บ้านแดงนะคะ
ค่อยปล่อยมือ แค่นี้ครับ
ด้วยด้วยความยินดีนะคะขอเปิดต่อนิดนึงนะคะ
สองระบบ อ๋อเดี๋ยวเอาตัวนี้ไป
นิดนึงอ่าอ่าอ่า
ผมได้สามแล้ว
เพราะว่าอะไรเราจะชื่นชมยินดีมากเมื่อกี้ตอนที่มานะตอนที่มาน้ำน้ำไม่ได้ไหลแบบนี้เลยนะคะนี่ไงชมหน้าเจ้าของบ้านเนี่ยทำกับข้าวอร่อยอร่อยไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วพอดีเพื่อนไม่มาก็จะหอบกลับไปกินนะ
ห่อไปแล้ว
จะล้างไส้จะเปลี่ยนไส้เราจะได้น้ำทุกครั้ง
คะ ที่นู่นอ่ะเปิดเปิดแจ๊ดเปิดเลยค่ะ น้องแจ๊ดอยู่ในคลิปอยู่เปิดเลยค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวให้นะอาจารย์ลองกดตรงนี้นะครับอย่าใช้เล็บนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะอาจารย์ค่ะ
ใช้มือ
ไม่เอามือเอามือประคองข้างล่าง
อ่าครับ กดตรงนี้ได้
เอามือประคองข้างล่างค่ะหนักๆหน่อยค่ะ
อ่าครับกดเลยครับ อ่าแล้วปล่อยมือครับอ่าเนี่ยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันจะไหลไปตามประมาณสามถึงห้านาทีของเขาเอง
โอ้โห เสียงน้ำนี่
ก็เกือบยี่สิบลิตรนะครับถังยี่สิบนะครับ
เสียงน้ำนี่หลั่งไหล อย่างล้นหลามเลยนะคะแสดงว่า รอบนี้นี่นะที่ที่บ้านแดงนะคะบ้านแดงซิตี้ของเรานะคะก็จะมีน้ำดื่มแมกเนติกแล้วนะคะจุดนี้พร้อมที่จะแบ่งปันผู้นำสมาชิกชาวบ้านทุกท่านที่สนใจนะคะบอกคนดื่มน้ำเท่ากับบอกบุญเหมือนกับที่
อาย่าเอาขวดมาล่องแล้วไปให้แม่จะกินบ้างในเด้อย่า
อาผันว่านะคะตอนแรกที่เรามานี่นะคะ
ไปให้แม่อาแม่กินในเด้อนี่น้ำ
น้ำไหลค่อยมากเลยนะคะเราคิดว่าโอ้โหทำยังไงน้ำจะไหลโอ้เมื่อได้พัฒนาท่อนะคะได้ได้ได้พัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกับคุณอาผู้ชายนะคะนี่นะคะเจ้าของบ้านนะคะ
กำตัวนี้นะ
วิธีวิธีการก็คืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยวนะคะเอาอย่างนี้เอามือเอามือประคองแบบนี้ดันไว้เพื่ออะไรเพื่อข้างหลังเนี่ยเนาะเออดันดันไว้แล้วก็กดอ่าค่ะดันดันมันไว้แล้วก็กดเบาๆช้าๆจนน้ำไหลค่ะนั่นแหละค่ะกินได้เลยค่ะเอาเอาอันนั้นได้เลยค่ะ
อ่าครับ ใช้มือซ้ายนะครับมือซ้าย มือซ้ายเพราะว่าเซ็นเซอร์อยู่ฝั่งเขา
เดี๋ยวกินสิ
เพิ่นสิเอาแบบ
เนี่ยค่ะ
กิน
เพิ่นสิเอาแบบแก้ว
อ๋อเอาเซ็นเซอร์ปิดเลยค่ะปิดเลยอ่าบัดนี้ก็เฮ็ดจังซี่อ่าใส่ลงไปเลยค่ะ
จุด เออ
อ่า
ชวบ
ด้านซ้ายด้านซ้าย เออเอามือซ้ายเอามือซ้ายเพราะว่าเ
โอ้
น้ำน้ำอีหยังอัน
พราะว่ามือซ้ายมีหนังค่ะน้ำแมกเนติกจ้า
น้ำเมเนติก
อ่า
เพิ่นว่าพวก
ใส่เลยค่ะอ่า
นี่บ่
เป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่มันดี
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
อัน
อ่าเซ็นเซอร์ค่ะอย่างนี้เลยมีแก้วนะคะน้ำฟอง
ร่อง คันอันนี้ เอาถังมา
ดื่มได้ใช่ไหมเนี่ย
เยอะแยะเลยออกซิเจนเยอะเลยค่ะทานได้เลยค่ะดื่มได้เลยค่ะโอ้โหสุดยอด
นั่งโซ่ เพราะว่าเราว่า
ฝาดดีสุดยอดเลย
ใสไหมครับ
โอ้แก้ว
นะคะ
อ่าครับ
เขาก็สิให้
อู
ถ้าไม่มีสีอะไรแล้วแปลว่าใสไปถึงได้แล้วค้รับ
้ อู คุณอานะ
ละ อ่า
เออยิ่งดื่มยิ่ง
ถ้าผู้เขาเจ้าเฮ็ดกินเขาเจ้าก็อัน
ทำให้แข็งแรงนะคะ ตรงอ่าตรงหนังนี่แหละเออนั่นแหละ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 ใส่ขึ้น
นี่ข่อยเพิ่งตัดติดเดี๋ยวนี้
อ๋อเพิ่งถึงครับ
ไปค่ะขึ้นอีกค่ะขึ้นถึงสูงค่ะ
ติดเด้นี่ นี่มาซองมึงติล่ะ
มาเบิงมาเบิงเครื่องค่ะมามาร่วมยินดีนำกันจ้ะเครื่องยี่สิบแปดของโครงการเด้ออย่างนี้ค่ะอาเวลาใส่ถ้าถ้าถ้าเอาตัวนี้นะคะเอาใกล้ๆอย่างนี้นะแล้วก็นี่อย่างนี้ค่ะเพราะอะไรเพราะว่าตั้งถ้าตั้งยาวใช่ไหม
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ ใช่ อ๋อ อืม
ถ้าตั้งถ้าตั้งยาวมันมันจะช้าเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะหายอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะแต่ถ้าเราไปอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะไหลค่ะ
อืม
เพราะว่าเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มันอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเอามือขวามามันก็ไม่ไหลค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็พัฒนาวิธีการใส่เดี๋ยวเราก็เข้าใจมากขึ้น
กินกินได้มื้อละ สามสิบลิตรแล้ววะ
วันละสามลิตรชีวิตเปลี่ยนนะคะ
สามลิตร
น้ำสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็ก
อ๋อต้องจับแบบนี้ครับ ถ้าเราถนัดขวานะครับ
ประจุลบออกซิเจนสูง มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนะคะ
แล้วก็เอามือไปแตะเซนเซอร์ ให้มันไหลก่อนแล้วค่อยมาตรง
เอ่ออันนี้เป็นจุดแบ่งปันน้ำแมกเนติกนะคะ
ถ้าเราถนัดขวานะถือขวดขวา
ของบ้านแดงนะคะ
ครับ
เครื่องที่ยี่สิบแปดของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะคะ
มันมีเซนเซอร์แต่ถ้า ถ้าถนัดซ้ายเราก็จับเหนือขวดขึ้นมาหน่อยนึงพอประมาณ
ด้วยความยินดีนะคะ
แล้วก็เอาเอาขวดมือไปถูกเซนเซอร์
ดีใจมากเลยนะคะน้ำแรงมากเลยโห
แล้วมันก็จะไหลใส่
ทุกคนได้ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เนี่ยโดยเฉพาะคุณอาผู้ชายนะคะ
ใกล้เต็มแล้วก็เอาลงมาหน่อยนึงอ่าประมาณ
กับน้องแจ๊สช่วยกันนะคะ
เพราะตัวนี้คือแบบระบบ
ซึ่ง ก็จะมี
ไม่ต้องไปแตะอะไร
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้เอาถังมาเอาเป็นน้ำแช่
หลวงอานะคะหลวงอาก็จะได้ดื่มน้ำแมกเนติกสดๆทุกวันนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ
ใส่กะละมังโอ้โอ้ เออเอาไปทิ้งน้ำอันเดียวกันนี่ล่ะ
สามลิตรเด้อสามลิตรชีวิตเปลี่ยนเด้อกินหลายๆเด้อจ้ะ
โอ้โอ้ น้ำน้ำแช่อยู่ในน้ำ มันเป็นน้ำอาบ
กินเพื่อเพื่อสุขภาพเด้อจ้ะกินเลยกินเลย กินสามลิตรกินซุมื้อ เอาอันเล่าเล่าบอกบุญละกินโลดเด้อเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันเออ
กินเบิงกินเบิง
ลองกินเบิงกินเบิงอ่า
น้ำแมกนีติก
โอเค เครื่องที่ยี่สิบแปด
กินแล้วสวยกินแล้วรวยสุขภาพแข็งแรง
ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะคะ ติดตั้งแล้วนะคะ ดื่มได้เลยค่ะคุณอาสุดยอดเลยค่ะ
ซื้อเลขกับบ่ถือ
นี่แก้วที่สามนะนี่
ดื่มเลยค่ะ ใช่อู้สุดยอดเลยค่ะอา
โอ้ยสิบ่นมขึ้นปะโทบ่
ว้าวเราสิรอเหรอเดี๋ยวบัดนี้โอ้กินเอากินเอาแห้งกินแห้งแสบเด้อเพราะว่า
รสชาติ รสชาติ
แห้งอยากกินแห้งข้อแห้งแห้งอยากกินตลอด
รูปก่อนดื่มน้ำนะครับ
เอา
นะ
มาเบิ่งกันนะเปิดจังได
กินเลยกินเลยค่ะกินเลยกินเลยนี่แหละสุดยอดเลยนั่นล่ะอ่าเราเริ่มหูเทคนิคแล้ว เอาเอามือเดใส่ตลอดก็ได้จังซี่นะคะ
ผู้ดี ผู้ดีเราบ่มักกินน้ำ
สุดยอดค่ะ
เย็นอยู่แล้ว